สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP ที่ 574 ค่ะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 เดือนตุลาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทจ้ะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา1วันมา2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขารายการที่1ของเช้าวันพฤหัสเป็นหลวงพ่อพานค่ะ หลวงพ่อพานปี 19 นะคะ เป็นเหรียญรุ่น1จ้ะ วัดเฉลิมราชค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ หลวงพ่อพานรายการที่1จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะพี่ขารายการที่2หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะ ปี 2469 นะคะ เหรียญสภาพเก่านะคะพี่ขา หลวงพ่อกลั่นขอเบ็ดจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะ ปี 2469 นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการที่2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ มีต่อโค้ดนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19จ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปี 19จ้ะ รายการที่3นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่4จ้ะ รายการที่4พระผงสุพรรณค่ะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ พระผงสุพรรณค่ะพี่ๆขา หลังเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะ พระผงสุพรรณจ้ะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา พระผงสุพรรณรายการที่4นะคะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้จ้ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เก่าสวยจ้ะ รายการที่5นะคะสมเด็จพิมพ์เส้นได้จ้ะ รายการที่5นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะพี่ขารายการที่6เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เก่าสวยจ้ะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าสวยนะคะ รายการที่6จ้ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่ขา จ้ะรายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะรายการที่7เป็นสิงห์สามขวัญค่ะ แช่น้ำมันจันหอมนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาแช่น้ำมันจันหอมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสจ้ะ หลังมียันแบบนี้เลยนะคะหลังยันจ้ะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสจ้ะ แช่ในน้ำมันว่านจันหอมนะคะ แช่น้ำว่านจันหอมจ้ะ รายการที่7นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะจ้ะ รายการที่8นะคะพี่ขา หลังยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8จ้ะ หลวงพ่อครนวัดท่าแซะค่ะพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะรายการที่8นะคะต่อไปเป็นรายการที่9จ้ะรายการที่9เป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานรายการที่9จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่10หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ หลวงพ่อไปรายการที่10นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ รายการที่10นะคะ ปี2478นะคะ หลวงพ่อไปรายการที่10จ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ขา เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บน่าใช้จ้ะรายการที่10หลวงพ่อไปค่ะต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะพี่ขา11หลวงพ่อกวยค่ะวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยรายการที่11จ้ะ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะพี่ขารายการที่12เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ วัดอมรินทาวาสทารามค่ะพี่ขาโทษทีจ้ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ รายการที่12จ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อโบสถ์น้อยรายการที่12จ้ะต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เสมาหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมจ้ะ ปี08ค่ะพี่ขา รายการที่13นะคะต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่14นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะรายการที่14ค่ะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ พญาเต่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ขา รายการที่16นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่สุขรายการที่16จ้ะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะพี่ขา17หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ หลวงพ่อเกษมปี18นะคะ สุสานไตรลักษณ์นะคะ หลวงพ่อเกษมรายการที่ 17 ค่ะพี่ๆขา ปี 18 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะพี่ๆขา 18 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ เป็นเหรียญเก่าค่ะพี่ๆขามีเลี่ยมขอบข้างนะคะ ออกวัดแจ้งนอกค่ะ ปี 12 ค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ มีปิดทองนะคะ หลวงพ่อคูณรายการที่ 18 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะพี่ๆขา 19 เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่ 19 จ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะ พร้อมใช้งานจ้ะ สมเด็จจิตรลดานะคะพี่ขา รายการที่ 20 นะคะ พร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 21 ค่ะพี่ๆขา 21 เป็นพระขุนแผนชมตลาดของหลวงพ่อกวยนะคะ พระขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆขา 12 เป็นหลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคงด้านหลังเป็นหลวงพ่ออินจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขา ชัดหรือเปล่า หลวงพ่อคงด้านหลังหลวงพ่ออินจ้ะ วัดศรีสะคีรีนะคะ สงขลาจ้ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะพี่ขา 23 หลวงพ่ออุ่นจ้ะ หลวงพ่ออุ่นปี 2550 จ้ะ เป็นเหรียญทองแดงค่ะพี่ขาหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะคะรุ่นเสาห้าจ้ะ เพชรบุรีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงจ้ะ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะพี่ขารายการที่23นะคะ มีต่อโค้ดจ้ะ ต่อไปรายการที่24ค่ะ24เป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่24นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25เสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ เสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะรายการที่25จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่26ค่ะ26เป็นเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ใบหน้าดวงตาชัดเจนนะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ รายการที่26นะคะ ปี2486จ้ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเหรียญมีคราบการใช้งานจากผ่านการใช้งานนะคะต่อไปรายการที่27ค่ะ27เป็นพระผงหลวงปู่ทวดจ้ะ พระผงหลวงปู่ทวดนะคะมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ขา รายการที่27นะคะพระผงหลวงปู่ทวดจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆรายการที่27นะคะ มีปิดทองนิดนึงนะคะ พระเนื้อผงหลวงปู่ทวดจ้ะ รายการที่27นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่28ค่ะ28เป็นสมเด็จเก่าค่ะพิมพ์พระพุทธชินราชนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะ สมเด็จพิมพ์พระพุทธชินราชจ้ะรายการที่28ค่ะพี่ๆขา เก่าสวยจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่29ค่ะ29เป็นพระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาเล็กพิมพ์ตุ๊กตาค่ะ ก็ ไม่เล็กค่ะพี่ขาพิมพ์กลางนะคะ พระวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาจ้ะรายการที่29นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ขาเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อแห้งๆมันๆแบบนี้เลยจ้ะ พระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตานะคะรายการที่29จ้ะ รายการต่อไปรายการที่30ค่ะพี่ๆขา30เป็นพระร่วงนั่งจ้ะหูยานเนื้อชินนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะ รายการที่30จ้ะ พระร่วงนั่งหูยานเนื้อชินค่ะพี่ขาเก่าสวยจ้ะ ครบแล้วทั้ง30รายการนะคะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะวันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษ มาให้พี่ๆได้รับชม2รายการจ้ะ รายการพิเศษรายการที่1เป็นหลวงปู่ฟั่นจ้ะพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะ หลวงปู่ฟั่นปี07ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกจ้ะศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรจ้ะ กระไหล่ทองค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ฟั่นรายการพิเศษรายการที่1นะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรจ้ะ รุ่นแรกค่ะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ จ้ะ500 บาทค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่1นะคะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องจ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษ2นะคะพิเศษ2เป็น พระหูรามานค่ะ หลวงปู่ศิลานะคะ เพิ่งได้มาพร้อมกันกับหลวงปู่ฟั่นเลยนะคะพี่ๆขาเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยจ้ะ ได้มาก็มาลงให้พี่ๆดูเลยนะคะพระหูละมาน หลวงปู่ศิลาจ้ะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ พระหูละมานนะคะ พระหูละมานถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง30รายการนะคะแล้วก็น้องสุภามีรายการพิเศษ2รายการจ้ะให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ